รถดีราคาเด่นเน้นบริการ Line @ณัฎฐาออโต้
วันนี้มาพบกับหมูณัฎฐาออโต้รถดีราคาเด่นเน้นบริการที่ณัฎฐาออโต้เท่านั้นนะครับเราวันนี้เรามาพบกับเบนซ์นะคะ CLA 250 AMG เรามาดูกันเลยครับว่าข้างนอกข้างในเป็นยังไง ติดตามกันเลยครับ ไฟหน้าไบซีนอนนะ โคมขาวๆสวยๆใสๆไปเลยนะฮะ กระจังหน้านะครับได้โลโก้เบนซ์ใหญ่ๆ diamond grille นะ มีเป็นแบบเพชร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 ตามสไตล์ของ AMG ป้ายทะเบียนคันนี้นะครับ ได้เป็นป้ายกรุงเทพเรียบร้อยแล้วนะฮะ ลูกค้าใช้ได้เลขนี้ไปเลย 4 ตัวรถนะครับขาวๆสวยๆใสๆเลยนะฮะ รถไม่เคยทำสีมาเลยนะ ล้อขอบ 18 ยางมิชลินด้วยนะ นุ่มหนึบแน่นอน มาในรหัสยาง 225 40 R18 โอ้โห ขับหล่อๆเลยครับคันนี้ มาดูด้านข้างนะครับ ไม่เคยทำสีเลยนะ สีเนียนๆ สวยๆ ไม่มีริ้วรอยเลยนะครับ กระจกมองข้างนะครับ มีไฟเลี้ยวด้วยนะ แผงข้างประตูนะฮะ ไม่มีรอยเลยนะครับ สะอาดสะอาดสวยๆ ไปเลยนะครับคันนี้ โครงสร้างเดิมนะครับ ไม่มีรอยแกะน็อตไม่เคยขยับเลยสักตัวเลยนะคะ ด้านหลังนะฮะแผงข้างประตูไม่มีรอยเหมือนเดิมครับ สวยๆ ใสๆ ไม่มีรอยขูดขีดพร้อมใช้งานเลยน็อตไม่เคยขยับนะฮะสีเดิมๆเลยจากโรงงานนะครับ กระจกนะฮะเป็นแบบ frameless นะครับ ไม่มีขอบประตูนะ โอ้โห สปอร์ตสุดๆ ไฟท้ายคันนี้นะฮะเรียวยาวสวยงามมากเลย ไฟใสๆสวยๆไปเลยนะฮะ มีโลโก้ขนาดใหญ่นะครับ CLA 250 ให้เห็นอย่างเด่นชัดเลยนะครับคันนี้ ด้านหลังนะได้ปลายท่อคู่เท่ๆเลยนะครับ ฝากระโปรงหลังนะฮะสักหลาดพื้นรองนี่สวยๆใสๆไม่มีรอย ไม่มีขาดโครงสร้างด้านหลังนะครับ ไม่มีรอยการทำสีมาเลยนะครับ อันนี้โครงสร้างเดิมจากโรงงานเลยนะ ฝาถังน้ำมันนะครับ อยู่ฝั่งเดียวกับผู้โดยสารเลยนะ รองรับแก๊สโซฮอล์95 เลยนะครับ แผงหลังสะอาดสะอาดเลยนะครับ ไม่มีรอยขูดขีดเลยนะ โครงสร้างเดิมไม่เคยแกะเหมือนเดิมนะครับเม็ดอาร์คอยู่ทุกเม็ดเลย มาดูประตูบานสุดท้ายนะครับ ประตูบานสุดท้ายก็เช่นเดียวกันครับ แผงข้างสะอาดสะอาดปุ่มทุกปุ่ม memory ใช้งานได้ปกติ โครงสร้างเดิมนะคะเม็ดอาร์คจากโรงงานเหมือนเดิมทุกอย่างเลยนะครับ ไม่เคยแกะเลย เรามาต่อกันที่ห้องเครื่องกันต่อเลยนะครับ เครื่องยนต์คันนี้นะฮะได้ 2.0 เบนซินเทอร์โบนะครับ เครื่องแรงมากจริงๆบอกเลย ฝากระโปรงครับน็อตไม่เคยแกะเลย รถเดิมมากครับ คันนี้ดูแลอย่างดีเลยเจ้าของเก่านะฮะทั้งซ้ายทั้งขวาไม่เคยมีน็อตขยับห้องเครื่องนะครับ แห้งๆเลย ไม่มีน้ำมันเยอะ ไม่มีน้ำมันหยดให้เห็นเลยนะครับ ทุกอย่างคือพร้อมใช้งานมากเลย เดี๋ยวเรามาดูกันข้างในกันครับ ว่าข้างในมีอะไรบ้าง มาเลยครับ เบาะคู่หน้าเลยนะครับ มาพร้อมกับหนัง Alcantara นะ เดินด้ายแดงนะครับ ดูสปอร์ตหรูหราเลยครับ คอนโซลกลางนะคะ ใสๆเลยฮะ ไม่มีริ้วรอยในการใช้งานมากมายเลยนะครับ ริ้วรอยไม่มีเลย ที่สำคัญแอร์นะครับ 1 2 3 4 5 มี 5 จุดไปเลย โอ้โห เย็นฉ่ำแน่นอนครับด้านหน้า นี่ครับพวงมาลัยนะฮะ multifunction นะครับ เต็มระบบนะครับ สามารถใช้ลดเสียงเปิดเสียงได้หมดนะครับ หน้าจอขนาดใหญ่นะฮะ ดูสวยงามมากเลยคอนโซลกลางสะอาดสะอาดไม่มีเลยนะครับ ริ้วรอยดูแบบดีมากเลย กระจกมองหลังนะฮะ แบบตัดแสงอัตโนมัติด้วยนะครับ นี่ที่สำคัญมีระบบซันรูฟด้วยนะ ห้องผู้โดยสารจะไม่ดูอึดอัดอีกต่อไป เบาะหลังนะครับ สะอาดสะอาดเหมือนเดิมเลยครับ เป็นเบาะหนังผสมกับหนัง Alcantara นะ ดูแบบสปอร์ตเหมือนเดิมเลยครับ เลขไมล์คันนี้นะฮะ น้อยมากๆเลยครับ อยู่ที่ 63,418 กิโลเมตรเท่านั้นเอง เรามาสรุปราคากันดีกว่าครับ ด้านนอกว่าราคาคันนี้อยู่ที่เท่าไหร่ เร้าใจแน่นอนนะฮะ เดี๋ยวผมจะบอกราคาเลยนะครับ ราคาคันนี้อยู่ที่ 199,000 บาท แค่นั้นเองนะฮะณัฎฐาออโต้มีโปรโมชั่นอย่างมากมายนะฮะ เริ่มต้นด้วยที่ 0% 1 ปีแรกนะครับ หรือจะเลือกขับฟรี 90 วันนะ หรือจะเลือกดอกเบี้ยพิเศษ 2.79 4 ปีนะฮะ หรือจะผ่อนสบายๆ 7 ปีไปเลยครับ หากใครสนใจนะคะ เบอร์โทรอยู่ข้างๆนี้เลยนะครับณัฎฐาออโต้นะ มีบริการจัดไฟแนนซ์นอกสถานที่ส่งรถฟรีถึงหน้าบ้านนะฮะ วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน ไว้คราวหน้าค่อยมารีวิวคันไหนใหม่ ติดตามกันด้วยนะครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพมากกว่าหมื่นคัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา carforsure.com.